สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกันกับจเด็จมือทองครับคุณผู้ชมครับนะฮะวันนี้บอลรายการใหญ่ๆนะครับผมค่อนข้างที่เยอะมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับทั้งทางด้านของพรีเมียร์ลีกบุนเดสลีกาเยอรมันกันโซเซียอิตาลีลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับผมแล้วก็ทางด้านของอังกฤษแชมเปี้ยนชิพครับวันนี้นะครับจเด็จจะพามาลุยทางด้านของรายการพรีเมียร์ลีกนะครับผมจะเป็นคู่ไหนรอรับฟังกันครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับผมที่ชื่นชอบนะครับผมอยากจะเข้ามาลุยนะครับผมข่าวสารกีฬาวงการฟุตบอลนะครับคุณผู้ชมครับนะมีทั้งรายการ over รายการ under นะครับหรือจะเป็นหน้ากำแพงหรือจะเป็นชุดโครงการนะครับผมเรามีให้ได้ติดตามกันนะครับผมในครอบครัวฟุตบอลครับคุณผู้ชมครับนะฮะสามารถเพิ่มเพื่อนกันเข้ามาได้ครับ @mt28 ครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับส่วนในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะเจเด็จจะมองไปทางด้านของรายการพรีเมียร์ลีกครับคุณผู้ชมนะครับผมก็มีหลายคู่ด้วยกันนะครับเปิดหัวเนี่ยคุณผู้ชมจะเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในรอบ 18:30 น.เดี๋ยวรายการนี้ครับคุณผู้ชมครับนะเดี๋ยวเราจะไปลุยสดกันในครอบครัวนะครับผมส่วนในค่ำคืนนี้หน้าช่องครับคุณผู้ชมครับนะเจเด็จจะมองไปรายการค่อนข้างที่จะดึกอยู่พอสมควรนะครับผม 5 ทุ่มครึ่งครับไบรตันครับทีมอันดับ 9 ของตารางนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอาร์เซนอลทีมอันดับ 2 ของตารางครับโดยการเปิดตัวครับคุณผู้ชมครับของ 2 ทีมนี้นะครับผมอยู่ที่ทางด้านอาร์เซนอล 0.5-1 ตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็น 1 เม็ดละบทวิเคราะห์จะเป็นยังไงมารับฟังกันครับจากสถิติในการเจอกันมาของ 2 ทีมนี้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะ3นัดล่าสุดในปี 2023 อาร์เซนอลได้ชัย 2 และก็พ่าย 1 ครับคุณผู้ชมครับนะฮะฟอร์มการเล่นของไบรตันเนี่ยครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่สะสมตัวเจ็บมาค่อนข้างที่เยอะเนี่ยคุณผู้ชมฟอร์มช่วงนี้บอกเลยนะครับผมว่าไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ครับนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดมาครับผมแล้วก็ไปพ่ายกับลิเวอร์พูลมาครับผมในส่วนในศึกยูโรป้านะครับผมก็ได้ชัยโรม่ามานะครับผมแล้วก็ในพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งนัดนะครับผมได้ชัยนอตติงแฮมฟอเรสต์มาครับตัดภาพมาทางด้านของอาร์เซนอลของเรากันบ้างครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าฟอร์มค่อนข้างที่จะดูดีนะครับผมทั้งในลีกนะครับผมแล้วก็นอกลีกครับ5นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับแมนซิตี้มานะครับผมนัดล่าสุดวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมานี้เองครับคุณผู้ชมครับนอกนั้นก็ได้ชัยมาโดยตลอดนะครับผมทั้งในบ้านและนอกบ้านนะครับถ้าพูดถึงความพร้อมของตัวนักเตะนะครับผมทางด้านของไบรตันเนี่ยตัวเจ็บนะครับผมหลักๆก็ยังมีอยู่นะครับผมเยอะอยู่พอสมควรครับคุณผู้ชมครับนะส่วนทางด้านอาร์เซนอลผมมองว่าวันนี้ full team ครับคุณผู้ชมครับนักเตะอาจจะได้พักน้อยครับคุณผู้ชมครับแต่เชื่อว่าในนัดนี้นะครับผมโดยการเปิดตัว 0.5-1 เนี่ยอาร์เซนอลนะครับผมน่าจะคว้าชัยได้ครับคุณผู้ชมครับแต่สนามฟุตบอลของเจเด็จมือทองในค่ำคืนนี้ขออนุญาตเก็บกระเป๋าเดินทางไปเที่ยวอาร์เซนอลนะครับผมในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับที่ 0.5 0.5-1 นะครับผมเลือกการเปิดตัวดีๆครับคุณผู้ชมครับตื่นเช้ามาขอให้หวานเจี๊ยบกันทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้เจเด็จขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ